แกะจากกระเป๋านะครับ
ทางแผ่นทองก็มีคณะกรรมการอำนวยความสะดวกให้ท่าน
ครับ
อะไรอ่ะ
อยู่ทาง
เธอใส่ยกเปิดเบาเลย
หน้าประลัมพิธีในส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ทราบว่าจะ
เหรียญได้ไหมครับเหรียญ
ได้ครับเอา
อยู่ทาง
เหรียญ
เหรียญทองแดง
ลง ลงทานด้านใน
เหรียญทองแดงครับเหรียญ
แต่ถ้าหากว่าท่านที่มาที่นี่แล้วก็มีคณะกรรมการรออยู่ทางด้านหน้าของ
อันนี้นะครับปู่ย่าตายายอุทิศบุญกุศลให้ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรนะครับวันนี้มีถาดเก่าของปู่ย่าตายายนะครับ
ประลัมพิธี อันนี้ท่านก็ ช่วยไปติดต่อหรือว่า
สาธุอนุโมทนาด้วย
ครับผม
มีแจ้งความประสงค์ของท่านได้เลย
เดี๋ยวตายครับถวายวัด
เพราะในงานในครั้งนี้ก็
ครับถวายวัดเนาะ
ที่
สาม
ทางวัดของเรา
โอเคครับ
ได้จัด ให้มีพิธีกรรม ในทาง
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เอาถาด
เรียกว่า
ปู่ย่าตายายใส่แล้วครับเพื่อหล่อพระประธานวัดเขาหินตัดครับโมทนากับญาติโยมนะครับปู่ย่าตายายครับเจ้ากรรมนายเวรสาธุครับ
เรียกว่าให้ ทางสมเด็จทั่วไปเพื่อ เพื่อ เป็นที่ สำหรับพุทธศาสนิกชนของเรา